ตอนนี้เจ้าตัวยังไม่รู้เลย เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยก็คือว่าถูกบอกว่าให้มารับคาร่ากับแอมที่โรงแรม แล้วก็จะไปทานอาหารญี่ปุ่นกันข้างนอก เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คือเล่นกับหลานอยู่ที่ข้างบน <laughs> คือยังไม่ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็คือ เดี๋ยวแผนการก็คือว่าจะขอความร่วมมือ ทางโรงแรมให้ปิดไฟในนี้นะคะ แล้วก็จะให้แอมส่งสัญญาณมาที่ดาเรน ว่าโอเคมารับดาเรนที่นี่ดาเรนทำงานอยู่ในห้องนี้ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือจะปิดไฟในนี้แล้วก็เหมือนตามคิวอะค่ะ พอเปิดเข้ามาปุ๊บก็คือ Happy Birthday
ใช่ค่ะ
Happy Birthday Any better I love you just the way you are. ตกลงไม่มีพวงมาลัยแบงค์นะคะ ก็ อย่างที่บอกนะคะเพลงนี้คือร้องเมื่อสิบเก้าปีที่แล้วหรือว่ายี่สิบปีแล้ว ก็ขอให้มีความสุขมากๆทำงานให้น้อยลง แล้วก็หญิงจะช่วยพี่ทำงานหลังจากนี้ไป แล้วก็ความรักเต็มอกค่ะตามอายุค่ะ
สิ่งที่เคยบอกกับคนใกล้ชิดคนรัก สิ่งที่พ่อไม่ชอบและสิ่งที่ผมไม่ชอบมากที่สุดก็คือการเซอร์ไพรส์ เป็นสิ่งที่ไม่ชอบที่สุดในชีวิตนะฮะและสิ่งที่กลัวที่สุดคือการขึ้นไปบนเวทีมีไฟส่องแล้วถือไมโครโฟน วันนี้ก็ได้ครบทุกอย่าง ได้ครบทุกอย่างแล้วก็เป็นเซอร์ไพรส์ที่เรียนว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆและแอฟนี่ก็หายหน้าไปนานมากนะพ่อก็โทรศัพท์ก็ไม่ได้คุยไลน์ก็ไม่คุย ลูกคนนี้รู้สึกจะไม่ค่อยรักพ่อเพราะว่าใกล้วันเกิดไม่มีอะไรเลยนะฮะแต่ที่ไหนได้ไปทำอยู่เบื้องหลังก็ ลูกก็คงรู้พ่อ มีใครบ้างที่พ่อรัก ลูกแอ๊ฟแล้วก็คนใกล้ชิด
For your birthday, continued health, happiness, and success for many more birthdays to come. Happy birthday.
ขอให้สนุกกับงานคืนนี้นะคะ บาย
สุดยอดสุดยอด
วันนี้ครบรอบ หกสิบ ปี ขออนุญาตนะครับ เป็นตัวแทน บรรดาญาติทั้งหมดของเราที่นี้ อวยพรให้คุณนุสรณ์มีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้จัดงานนี้อีกสัก หกสิบ ครั้งครับ ขอบคุณครับ
อยากให้พ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็อยู่กับพวกเราไปนานๆนะคะ รักค่ะ